เรื่องย่อละครกรงกรรมกมลสงสารเพนที่เอาแต่ร้องไห้เสียใจจึงไปหาก้านที่บ้านบอกให้ตั้งสติและหาทางออกให้ดีก่อนที่จะเสียเพนและลูกไปพ่อและแม่เพนเห็นกมลกับเพนเอาแต่พูดคุยปลอบใจกันอยู่ทั้งวัน ก็คิดว่าทั้งคู่ตกลงปะแหลงใจกันได้แล้ว โดยที่ไม่รู้เลยว่ากมลรู้ความจริงทุกอย่างแล้วเพนไม่อยากให้กมลต้องรับรู้และมาแบกรับภาระที่ตนเองไม่ได้ก่อไปมากกว่านี้ เพนรู้สึกละอายใจ จึงตัดสินใจไปเซ็นใบหย่าให้กมลที่อำเภอในวันรุ่งขึ้น จินกรเป็นเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกให้ นึกสงสัยว่าทำไมสองคนนี้ต้องหย่ากันอย่างรวดเร็ว ทั้งที่กมลก็มีทีท่าเป็นห่วงเป็นใยเพนมาก หลังจากเสร็จธุระที่อำเภอกมลก็พาเพนไปเยี่ยมหลักเซ้งและย้อยที่ชุมแสง ทำให้รู้ว่าพ่อไม่สบายเพนเห็นเรนูขยันขันแข็งช่วยดูแลหลักเซ้งช่วยขายของในร้านก็นึกอิจฉาที่เรนูนั้นเข้มแข็งทำงานได้หลายอย่าง ไม่เหมือนตนที่ทำอะไรไม่ได้เลยอีกทั้งเห็นความรักในครอบครัวย้อย ตนเองยิ่งรู้สึกผิดต่อกมลและทุกคน บังออนไปคุยทั่วตลาดว่าได้เสียเป็นเมียผัวกับก้านแล้ว สีได้ยินไปเล่าให้กำนันสอนและสมพรฟัง กำนันรีบนำเงินให้สีฝากไปให้บังออน บอกว่าช่วยงานแต่งเพราะลึกๆกลัวก้านกลับมาหาเพนจึงอยากให้ก้านแต่งงานไปโดยเร็วที่สุดขากลับทักกฤษกมลกับเพนได้พบกับก้านและบังออน บังออนบอกว่าจะแต่งงานกับก้านอาทิตย์หน้า เพนเจ็บปวดแต่ไม่ได้แสดงออกอะไร เมื่อถึงบ้านกมลก็บอกกับสอนและสมพรว่าจะกลับไปชุมแสงเพื่อดูแลพ่อที่กำลังป่วย ซึ่งทั้งสองก็เห็นดีด้วยเพนช่วยกมลเก็บข้าวของ กมลให้ใบหย่าไว้กับเพนหนึ่งใบซ้ำยังพูดให้กำลังใจเธอด้วยก่อนจากเพนขอกอดกมลพี่ชายคนนี้สักครั้งและตั้งใจจะต้องแก้ปัญหาของตนเองให้ได้กมลกลับมาถึงชุมแสงทุกคนดีใจมากเรนูเข้ามาช่วยเก็บข้าวของ จึงถามเรื่องการหย่ากมลขอร้องให้เธอช่วยเก็บเป็นความลับก่อน เมื่อถึงเวลาเขาจะบอกทุกคนเองหลักเซ้งเริ่มป่วยหนักไอไม่หยุดแต่ไม่ยอมไปหาหมอที่โรงพยาบาลย้อยจึงบอกให้เรนูช่วยเกลี้ยกล่อมอีกแรง ย้อยเป็นประธานเปิดป้ายร้านเรนูบูติกของเรนูกับวันนา ย้อยอวยพรให้กิจการไปได้ดีเรนูปลื้มมากหมุยนี้ก็มากับจันตาและจินกรจันตายุให้จินกรตัดชุดราชการเพื่ออุดหนุนวันนาอีกด้วยกมลอยู่เฝ้าร้าน พอขึ้นมาดูพ่อก็ตกใจเพราะมือหงิกงอไปหมดจึงรีบเรียกย้อยที่เพิ่งกลับมาจากข้างนอกให้ขึ้นมาดูด่วน พิไลบอกกับประสงค์ว่าจะไปหาหมอบางเพื่อแก้มนต์ดำที่เรนูทำใส่ย้อยกับปฐมประสงค์เบื่อที่จะฟัง อยากให้พิไลมุ่งหน้าทำแต่ความดีมากกว่าที่จะเอาชนะเรนู บุญปลูกเอาข้าวไปส่งประสงค์ที่โรงสี เธอยังคงรักประสงค์เช่นเดิมพยายามบอกให้ประสงค์สู้ต่อไปประสงค์ยิ้มได้เพราะบุญปลูกเมื่อพิไลกลับมา เธอรีบมาบอกกับย้อยว่าเรนูทำของใส่ย้อย ย้อยนิ่งฟังยังไม่โต้ตอบอะไรอกคงไม่ได้ไปงานแต่งก้านเพนจะดูแลลูกอย่างดีกมลบอกให้ก้านทำหน้าที่ตนเองให้ดีที่สุดงานแต่งที่บ้านบังออนถูกจัดเตรียมขึ้นอย่างเอิกเกริกบังออนแต่งตัวสวยเต็มที่แต่รอเท่าไหร่เจ้าบ่าวก็ไม่มาสักที หวังไปดูที่บ้านก็ไม่เจอบังออนจึงให้ไปตามตัวที่โรงพยาบาลและเช้านั้นเองแม่กุ่นก็หมดลมก้านเสียใจมากหวังเห็นสภาพนั้นแล้วก็พลอยเศร้าไปด้วยหวังขับเรือพาก้านและศพแม่กุ่นกลับบ้าน บังออนแค้นใจที่ก้านไม่ยอมมาวิ่งไปดูที่บ้านจึงได้รู้ว่ากุ่นเสียชีวิตแล้วความหวังที่จะได้แต่งงานหมดกันวันนี้เช้าวันนั้นเองเพนเก็บเสื้อผ้าแล้วออกจากบ้านไปเงียบๆทิ้งไว้เพียงจดหมายแรมเข้ามาเจอ ใจความบอกกับพ่อและแม่ถึงความผิดที่ตนเองได้ก่อ ตนยอมรับว่าเป็นลูกอกตัญญูไม่ขอทนอยู่ให้พ่อแม่อับอายจะขอไปสู้และเลี้ยงดูลูกเพียงลำพัง เธอยังบอกอีกว่ากมลนั้นรู้เรื่องทุกอย่างเป็นอย่างดีแล้ว สมพรกับแรมกอดกันร้องไห้สอนเสียใจเหมือนวิญญาณจะออกจากร่างด้วยความแค้นใจสอนจึงเดินไปบ้านก้านเพื่อจะเอาผิดกับก้านคิดว่านัดแนะพากันหนีแต่กลับเห็นก้านนั่งเฝ้าโลงศพแม่อยู่สอนร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจ ก้านเองก็ช็อกไม่แพ้กันเพราะสูญเสียทั้งแม่เมียและลูกในเวลาเดียวกันเย็นวันนั้นหลังเลิกเรียนมงคลรีบตามมาหาหลักเซ้งและย้อยที่โรงพยาบาลย้อยอยากให้มงคลเรียนจบเร็วๆเพราะพ่อยังห่วงมงคลอยู่มาก มงคลคิดถึงคำพูดวรรณาที่ให้ตนเองคิดได้เสียทีจึงรับปากย้อยว่าจะรีบเรียนให้จบโดยเร็วที่สุดกมลไปที่ตลาดเจอเพนที่นอนเป็นลมอยู่จึงช่วยพากลับมาบ้านเขาขอกุญแจบ้านท้ายสวนใกล้โรงสีที่เรนูเคยอยู่ แล้วพาเพนไปซ่อนตัวไว้กมลขอให้เรนูเก็บไว้เป็นความลับเพื่อให้เพนอาศัยอยู่บ้านหลังนี้ก่อนเพราะตอนนี้เรนูย้ายไปอยู่ร้านผ้ากับวันนาแล้วประสงค์เข้ามาเห็นจึงสงสัยในความเป็นไปของกมลและเพน พิไลไปบอกกับป้าเมาและแม่ค้าในตลาดว่าเรนูทำเสน่ห์ใส่ปฐมและย้อยจนคนรู้กันทั่วหมุยนี้สงสัยจึงมาถามเรนูถึงที่ร้านผ้าเพราะตอนนี้เรนูขายขนมอยู่ที่หน้าร้านไม่ได้หาบไปขายที่ไหนแล้วเรนูทำใจ สักวันความจริงจะต้องถูกเปิดเผยกมลไปซื้อกับข้าวที่ตลาดและพบกับจันตาทั้งสองทักทายกันกมลบอกว่าจันตาแต่งงานเมื่อไหร่ให้บอกตนด้วยส่วนจันตาก็แสดงความเสียใจที่กมลต้องหย่ากับเพน ข่าวลือเรื่องเรนูทำของใส่ปฐมกับย้อยเล่าลือกันไปทั่วตลาดจนขนมของเรนูแทบขายไม่ออกด้วยความแค้นเรนูจึงไปหาพิไลที่ร้านขายของทั้งสองพูดกันดีๆไม่ได้จึงตบตีกันอย่างดุเดือดคนเห็นกันทั้งตลาด สุดท้ายกมลต้องลากตัวเรนูกลับไปที่ร้านผ้าให้วรรณาดูแล ส่วนพิไลก็จะไปแจ้งความโดยมีเจ๊อาไปเป็นเพื่อนกมลให้เงินทำขวัญพิไลไปสองร้อยและบอกให้จบเรื่องราวทุกอย่างพิไลรับเงินแต่บอกจะไม่มีวันยอมแพ้เรนู พิไลเดินไปที่โรงสีเห็นประสงค์หายเข้าไปในบ้านสวนเธอเดินตามไปดูพบเพนอยู่ในบ้านก็ตกใจมาถามเอาความจริงกับกมลพิไลเล่าเรื่องเพนท้องก่อนแต่งกับคนอื่นที่ไม่ใช่กมลให้เจ๊อาฟังแล้วบอกว่ากมลเป็นคนโง่ พิไลโรเวลาจะบอกย้อยสักวันงานศพกุ่นเสร็จเรียบร้อยก้านยกควายให้หวังหนึ่งตัวเผื่อบังออนทวงเงินที่เคยหยิบยืมเขาให้หวังเอาควายไปให้บังออนเพื่อใช้หนี้แทนก้านเก็บเสื้อผ้าออกจากบ้านจะไปตามหาเพน หวังขอให้เพื่อนโชคดีก้านมาหักมนที่ชุมแสงบอกจะเข้ากรุงเทพมหานครกมลพาก้านมาฝากงานกับประสงค์พูดหวานล้อมให้ก้านเอาความดีชนะใจเพนให้ได้กมลยังมาบอกกับเพนอีกว่าขอโอกาสให้ก้านได้พิสูจน์ตนเองที่สำคัญ ไม่อยากให้เด็กในท้องต้องกำพร้าพ่อกมลออกไปข้างนอกให้บุญปลูกช่วยเก็บเงินลูกค้าแทนพิไลมาเห็นไม่พอใจเพราะต้องการเข้าไปดูแลเรื่องเงินแต่บุญปลูกไม่ยอมทำให้ทั้งสองมีเรื่องตบตีกันป้อมเข้าช่วยบุญปลูก พิไลตะโกนให้คนช่วยหาว่าทั้งสองจะฆ่าตนเอง